คุณผู้ชมครับรายการโหนกระแสวันนี้นะครับกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งในประเด็นดราม่ากับอู่ซ่อมรถ วี สิบ กาลาดครับของคุณใหญ่และก็มีประเด็นกับคู่รักอินฟลูเอนเซอร์คุณมอสคุณเจียกับกรณีของรถ Toyota Alphard หลังจากที่ในรายการโหนกระแสเมื่อสัปดาห์ก่อนมีการตกลงกันเอาไว้ว่าจะให้อู่กลางที่เชื่อถือได้มาเป็นคนกลางในการตรวจสอบสภาพรถและอะไหล่ของรถว่าเป็นของแท้หรือไม่และให้คุณใหญ่รับผิดชอบค่าซ่อมต่างๆตามสัญญาล่าสุดครับประเด็นนี้มันมีความคืบหน้าเกิดขึ้นซึ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบได้ลงพื้นที่ไปยังอู่ซ่อมรถ วี สิบ กาลาดย่านปทุมธานีเพื่อนำหนังสือขอเข้าตรวจค้นภายในอู่แต่ปรากฏว่าทางอู่ได้มีการติดป้ายปรับปรุงชั่วคราวและมีการถอดป้ายชื่ออู่ออกไปแล้วด้วยการเข้าตรวจค้นครั้งนี้ทางสคบต้องการตรวจสอบเอกสารและหลักฐานต่างๆในการซ่อมรถให้กับลูกค้าโดยเฉพาะเรื่องสัญญาเนื่องจากสคบมีข้อมูลเบื้องต้นว่าธุรกิจรับซ่อมรถยนต์เป็นธุรกิจที่อยู่ภายใต้การควบคุมรายการในหลักฐานการรับเงินหากพบว่ามีการละเมิดประกาศดังกล่าวเช่นในสัญญาระบุว่าจะต้องเป็นอะไหล่แท้มือหนึ่งแต่ทางอู่ไม่ส่งมอบสินค้าอะไหล่แท้มือหนึ่งตามสัญญาหรือไม่ส่งมอบหลักฐานการรับเงินที่มีรายละเอียดถูกต้องตามกฎหมายก็จะถือเป็นความผิดทางอาญามีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเนื่องจากในวันดังกล่าวครับทางสคบไม่พบกับเจ้าของอู่ขั้นตอนต่อไปจึงจะต้องไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้และออกหนังสือเชิญคุณใหญ่เจ้าของอู่มาให้ข้อมูลกับทางสคบต่อไปขณะเดียวกันในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาคุณมอสคุณเจียก็ได้มีการนัดส่งมอบรถกับทางด้านของคุณใหญ่โดยมีช่างและผู้เชี่ยวชาญร่วมตรวจสอบสภาพรถด้วยซึ่งผลปรากฏว่าจากการตรวจสอบพบว่าอุปกรณ์แท้ถูกถอดออกเกือบทั้งคันและบางชิ้นเป็นอะไหล่ตัวเดิมของรถที่ถูกนำไปซ่อมไม่ได้เป็นการเปลี่ยนใหม่ตามที่ตกลงกันเอาไว้โดยทั้งคันมีอะไหล่แท้มือหนึ่งเพียงชิ้นเดียวคุณมอสและคุณเจียครับซึ่งมาร่วมในรายการวันนี้นะครับจะได้เล่าว่าทั้งคู่เนี่ยไม่สามารถยอมรับกับสภาพของรถของตัวเองได้จริงๆเมื่อเห็นสภาพรถแล้วรู้สึกว่ามันเละจนรับไม่ไหวและยืนยันว่าจากการตรวจสอบพบว่าหลายชิ้นเป็นอะไหล่เก่าของตนเองด้วยซ้ำไม่ได้เป็นของใหม่แต่อย่างใดคุณมอสนะครับเล่าว่าในวันที่ไปตรวจสภาพรถคุณใหญ่พยายามลบเล้าให้ตนนั้นเซ็นรับรถคืนทั้งที่การตรวจสอบยังไม่เรียบร้อยซึ่งตนก็ไม่ได้ยอมเซ็นคุณมอสยังได้ขยายความถึงข้อเสนอของคุณใหญ่ที่ว่าเมื่อประกันอนุมัติเงินค่าซ่อมมาให้แล้วล้านสามคุณใหญ่ขอค่าซ่อมและค่าอะไหล่เป็นเงิน เจ็ดแสน บาทส่วนที่เหลืออีกประมาณ หกแสน ก็ให้คุณมอสเก็บเอาไว้ถือเป็นค่าเสียเวลาแต่ส่วนตัวคุณมอสยืนยันว่าตนไม่ได้ต้องการค่าเสียเวลาแค่ต้องการให้คุณใหญ่เนี่ยซ่อมรถของตนอย่างตรงไปตรงมาตามที่ตกลงกันเอาไว้ไม่ใช่ว่าให้ตนเอาเงินส่วนต่างไปและต้องไปหาอู่ซ่อมเองอีกจนเรื่องไม่จบจึงไม่เข้าใจว่าทำไมคุณใหญ่ถึงไม่ทำทุกอย่างให้มันตรงไปตรงมาสักที อีกหนึ่งประเด็นที่มีการตั้งข้อสังเกตกันมากในเรื่องนี้นะครับก็คือประเด็นของบุคคลที่ชื่อว่าโอซึ่งคุณใหญ่เคยกล่าวในรายการโหนกระแสว่าคุณโอเป็นหุ้นส่วนและก็เป็นพี่ชายในกลุ่มผู้เสียหายหลายกรณีมีการพูดถึงชื่อโอว่าเป็นตัวละครสำคัญโดยมักจะเป็นคนที่รับปากกับลูกค้าว่าจะหาอะไหล่มาให้หรือรับปากว่าอะไหล่จะเป็นของแท้เป็นของเบิกศูนย์แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นไปตามที่รับปากเอาไว้ทำให้เกิดข้อสงสัยในหมู่คนติดตามข่าวว่าคุณโอจริงๆแล้วมีตัวตนจริงหรือไม่หรือเป็นเพียงตัวละครที่คุณใหญ่กุเรื่องสร้างขึ้นมาเพื่อปัดความรับผิดชอบเท่านั้นในประเด็นนี้ครับคุณมอสซึ่งเป็นผู้เสียหายเจ้าของรถอัลพาร์ดก็ได้ยืนยันข้อเท็จจริงในรายการว่าคนชื่อโอนั้นมีตัวตนจริงๆตนเองเคยเจอหน้าและเจอตัวจริงของเขามาแล้วโดยคุณมอสอธิบายว่าคนชื่อโอคนนี้มักจะทำหน้าที่เป็นคนคอยรับหน้าลูกค้าที่มีปัญหาและมักจะเป็นคนที่พูดจาดีมีความนอบน้อมแต่ถึงเวลาจริงปัญหาก็ยังเกิดขึ้นอยู่ดีอีกหนึ่งคนที่มาร่วมในรายการด้วยในวันนี้ก็คือคุณฝ้ายครับซึ่งเธอเป็นเจ้าของรถ Honda Civic ที่รอรับรถมานานกว่าห้าเดือนแล้วแต่ยังไม่ได้รับรถคืนโดยก่อนหน้านี้ทางอู่คุณใหญ่ได้อ้างว่าเกิดปัญหาติดขัดกับทางบริษัทประกันแต่เมื่อคุณฝ้ายได้ตรวจสอบกับทางประกันโดยตรงกลับได้รับข้อมูลว่าทางประกันได้อนุมัติการเบิกจ่ายค่าอะไหล่ต่างๆเป็นของใหม่มือหนึ่งให้ทั้งหมดแล้วทำให้คุณฝ้ายเกิดความกังวลว่าทางอู่จะนำอะไหล่ที่ได้มาตรฐานมาติดตั้งให้กับรถของเธอหรือไม่ ในรายการโหนกระแสครั้งก่อนครับ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาคุณใหญ่ได้เปลี่ยนท่าทีมาพูดคุยอย่างอ่อนหวานและก็รับปากกับคุณฝ้ายในรายการว่าสามารถเข้ามารับรถได้ในทันทีก็คือ ยี่สิบสี่ ตุลาคมและสามารถนำรถไปตรวจสอบมาตรฐานได้จนกว่าจะพอใจส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆที่ยังต้องเคลียร์กับทางบริษัทประกันนั้นคุณใหญ่ยืนยันว่าจะเป็นผู้รับผิดชอบจัดการด้วยตนเองทั้งหมดแต่ปรากฏว่าเรื่องราวไม่เป็นไปตามที่คุณใหญ่รับปากเอาไว้จนถึงวันนี้คุณฝ้ายก็ยังไม่เห็นว่ารถของตัวเองอยู่ที่ไหนเมื่อติดต่อไปในตอนแรกคุณใหญ่ก็บ่ายเบี่ยงว่าถึงเข้ามาที่อู่ก็อาจจะไม่มีเวลาดูให้เพราะว่าตำรวจจะลงพื้นที่ที่อู่จนสุดท้ายก็ไม่สามารถติดต่อคุณใหญ่ได้อีกคุณฝ้ายจึงโทรศัพท์ไปปรึกษาส่วนตัวกับทนายแก้วเพื่อให้ช่วยตามเรื่องให้ซึ่งทนายแก้วก็บอกกับคุณฝ้ายว่าตนได้พยายามลองโทรหาคุณใหญ่แล้วก็ติดต่อไม่ได้เช่นกันเมื่อคุณฝ้ายเล่ามาถึงตรงนี้ครับทำเอาพี่หนุ่มกรรชัยถึงกับอุทานว่าเอ๊ะแล้วถามขึ้นมาว่าน้องฝ้ายโทรหาใครนะโทรหาทนายแก้วอย่างนั้นหรือจากนั้นก็ได้จี้ถามทนายแก้วว่าทำไมถึงมีการติดต่อกันส่วนตัวได้ซึ่งทั้งคุณฝ้ายและทนายแก้วก็ได้ชี้แจงว่าได้มีการแลกเบอร์กันไว้เพื่อช่วยเหลือผู้เสียหายทุกเคสพี่หนุ่มกรรชัยจึงอดที่จะแซวไม่ได้ครับว่าผู้เสียหายคนอื่นๆทนายแก้วได้ดูแลติดตามเรื่องให้แบบนี้ด้วยหรือไม่หรือว่าตามให้แค่เคสของสาวสวยอย่างน้องฝ้ายในจังหวะนี้คุณมอสผู้เสียหายอีกรายก็ได้พูดเสริมขึ้นมาว่าตนเองก็โทรหาพี่แก้วเหมือนกันแต่พี่แก้วบอกว่าเดี๋ยวพี่โทรกลับนะซึ่งประโยคดังกล่าวก็ทำเอาคนในรายการหัวเราะกันขึ้นมาครับอีกหนึ่งความช็อกในเรื่องนี้ครับคือการที่คุณเก่งอดีตผู้จัดการอู่ วี สิบ นะครับที่เพิ่งลาออกมา ก็ได้มาร่วมพูดคุยในรายการวันนี้ด้วย โดยคุณเก่งเปิดเผยนะครับว่าสาเหตุที่เขาต้องลาออกเพราะเขารับไม่ได้กับพฤติกรรมในอู่นี้ที่ใช้วิธีการตัดต่อภาพหรือใช้ Photoshop เพื่อหลอกเบิกเงินกับบริษัทประกัน คุณเก่งเล่าว่าตนเองเข้าไปสมัครงานที่อู่ วี สิบ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในตำแหน่งช่างภาพวิดีโอตัดต่อและทำสื่อโซเชียลมีเดียแต่พออยู่ไปสักพักตนเองก็ได้ทำงานทุกอย่างภายในอู่ทั้งต้อนรับลูกค้าเอารถไปตรวจจนถึงการเบิกอะไหล่เปรียบเสมือนเป็นคนดูแลอู่ไปแล้วส่วนสาเหตุที่ตัดสินใจลาออกมาเพราะรู้สึกว่ามีหลายอย่างไม่ถูกต้องเริ่มจากการที่คุณใหญ่มาสั่งให้ตนเองตัดต่อภาพรถยนต์ Mercedes-Benz คันหนึ่งโดยคุณใหญ่ให้ลูกน้องไปถอดสเกิร์ตออกมาแล้วมาถามตนว่าสามารถตัดต่อภาพให้สเกิร์ตชิ้นนั้นดูเหมือนเป็นสองชิ้นได้หรือไม่ซึ่งในตอนแรกตัวเองคิดว่าคุณใหญ่จะนำภาพไปลงปกหนังสือหรือนำไปใช้ทำสื่ออย่างอื่นตนจึงทำการตัดต่อจนเสร็จแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นว่าคุณใหญ่นำภาพที่ตนเองตัดต่อนั้นไปยื่นเบิกเงินกับบริษัทประกันภัยคุณเก่งยังเล่าอีกนะครับว่ามีหลายครั้งที่ต้องตัดต่อภาพอะไหล่ของลูกค้าเช่นตัดภาพอะไหล่ชิ้นหนึ่งมาวางเทียบกับอีกชิ้นหนึ่งเพื่อทำเรื่องยื่นขอเบิกกับประกันนอกจากนี้ก็ยังมีกรณีของรถหรูลัมโบกินีที่มีท่อไอเสียพังและถูกถอดออกมาทางอู่ก็ได้ไปถอดท่อไอเสียของรถลัมโบกินีอีกคันที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ออกมาแล้วนำท่อทั้งสองมาวางคู่กันจากนั้นก็ถ่ายรูปให้ตนเองตัดต่อให้ท่อทั้งสองดูเหมือนอยู่ใกล้กันเพื่อนำไปแสดงให้ลูกค้าหรือบริษัทประกันดูว่าได้ทำการเปลี่ยนของใหม่ให้แล้วแต่ในความเป็นจริงทางอู่กลับนำท่อที่พังอันเดิมไปซ่อมให้มันดูเหมือนใหม่คุณเก่งยืนยันว่ามีหลายเคสมากที่ตนเองจำเป็นต้องทำในลักษณะนี้คุณเก่งกล่าวอีกนะครับว่านี่คือสาเหตุหลักที่ตนเองตัดสินใจลาออกจากอู่ดังกล่าวเนื่องจากรู้สึกละอายใจทุกครั้งที่ต้องเป็นคนบอกกับลูกค้าว่าได้เปลี่ยนอะไหล่เป็นของใหม่ให้แล้วทั้งที่ความเป็นจริงมันไม่ใช่สิ่งที่ตนเองออกมาพูดในวันนี้ไม่ได้ต้องการออกมาแฉหรือทำให้คุณใหญ่เสียชื่อเสียงแต่ที่ทำไปเพราะตนเองเป็นคนรักรถและรู้สึกละอายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นคุณเก่งยอมรับนะครับว่ารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นมีความผิดและการซ่อมรถด้วย Photoshop แบบนี้ก็ผิดกฎหมายชัดเจนจึงไม่อยากทำต่ออีกแล้วเพราะกลัวว่าจะมีความผิดไปด้วยนอกจากเคสของรถ Lamborghini ยังมีเรื่องของลูกค้าที่ถูกปลอมลายเซ็นโดยคุณเก่งเล่าว่าคุณใหญ่เคยให้ตนใช้ Photoshop ลบลายเซ็นที่ลูกค้าเซ็นทับเอกสารออกจนหมดด้วยเรื่องนี้ทำเอาคนดูในรายการถึงกับอึ้งเพราะไม่คิดว่าเรื่องราวจะหนักหนาขนาดนี้ซึ่งทนายแก้วได้ให้ความเห็นทางกฎหมายในประเด็นนี้ว่าพฤติกรรมของคุณเก่งที่ผ่านมาถือว่ามีความผิดด้วยในฐานะผู้ร่วมกระทำความผิดฐานฉ้อโกงแต่ในทางปฏิบัติตำรวจก็น่าจะกันตัวคุณเก่งไว้เป็นพยานในคดีซึ่งหลังจากนี้คุณเก่งจะต้องไปให้ปากคำกับตำรวจโดยละเอียดอีกครั้ง